เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าจอเข้าเกมสุดหล่อเท่กันแล้ว เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตใหม่เข้ามายังไงล่ะ ก็เป็นไง การอัปเดตครั้งนี้ บอกเลยว่าแม่งเปลี่ยนทั้ง map เปลี่ยนทั้งหน้าจอเข้าเกม โอ้โห อัปเดตใหม่ โอ้ กิจกรรมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กิจกรรมโคตรเยอะเลย มา ก็เข้าเลยของเราเลยดีกว่า คือจากการที่อัปเดตซีซั่นใหม่มา คือเจ้า azzen'ka มันโดน buff มาเว้ย เดี๋ยวขอหาแป๊บนึง azzen'ka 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 มานี่ไง คือเจ้า azzen'ka เนี่ยมันโดน buff เลือก skill 2 กับ ulti มา ให้มันมี CC ที่หนาเตอะขึ้น เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมเลย ผมจะเล่นในโหมด 3-3 นะ เพื่อจะได้เป็นการรีวิว map ไปด้วยไง จับคู่ จับคู่แป๊บนึง จับคู่แป๊บนึง นะ หน้าจอจับคู่โคตรหล่อเท่ แต่ว่าผมชอบของไอคิริโตะอันเก่ามากกว่านะ ไม่รู้ทำไม <laughs> รู้สึกอันใหม่มันดูเฉยๆนะสำหรับผม แต่มันก็เท่อยู่แหละ กดสิ กด มา เราเลือก azzen'ka ก่อนเลย ไอ้เขาเลือกราวิลฟาร์มว่ะ มากดยืนยันเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปสู่ในเกมเลยแล้วกัน โอ้โห map ใหม่เป็นไง map ใหม่ เฮ้ย เราเจอตัวใหม่ด้วยว่ะ map ใหม่เจอตัวใหม่ ชิ้นแรกผมจะออกเป็นฟิลิปเทียก่อนแล้วกัน แล้วก็เซตเป็นรองเท้า รองเท้าแบบนี้นี่คือมันปรับขึ้นมาเป็น 700 หมดเลย ซึ่งแพงอยู่นะ รองเท้า 700 บาทเนี่ย ผมว่า อันนี้ต้นเกมก็คีๆไปธรรมดาธรรมดา ตัวใหม่จะมาล้วง ตัวใหม่ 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 ใจเย็น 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 โอ้โอ้โอ้ มีการหน่วงหน่วงนิดหน่อย ไม่นานนิดแล้วมั้ง <laughs> แบบใหม่มันหน่วงเหรอวะ มันเกี่ยวปะวะ ฝั่งนู้นเขาเป็นคิวเรนฟาร์มมั้งต้องระวังตูด ยกสอง ยกสองว่าไง ว่าไง ว่าไง เฮ้ย เรียบร้อย first blood ฮะ คิวเลน คิวเลนใจเย็น คิวเลน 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 เอาคิวเลนหนีเฉย คิวเลนหนีไปดิ ออกเป็นตัดเลือดดีกว่า เพราะว่าเราเจอตัวใหม่ฝั่งนู้นแหละ ตัดเลือดน่าจะเอาอยู่ ผมว่า เฮ้ย เฮ้ย นี่มันไง นี่มันมังกรน้ำแข็ง คือไอ้แบบซ้ำๆนี่คือมันจะปรับเรื่องมังกรมาด้วย เฮ้ย ไฟว่ะ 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 เนี่ย ulti มันจะผลักเหมือนเทเลยนะ แล้วก็จะมีบ่อทราย บอกเลยว่าโคตรน่ารำคาญ วีล่า วีล่าว่าไง วีล่า เอาวีล่าเรียบร้อย วีล่า วีล่าแตกไปดี วีล่า วีล่า ตัวนี้มันโดน buff มาโคตรดี จากประมาณ rank Z ขึ้นไป rank B แล้วกันนะอ่ะผมให้แค่ rank B เนี่ยดูดูเอ้ยคิวเลนคิวเลนคิวเลนใจเย็นใจเย็น นะ โอ้โห คือ เรามีแท้งดีๆสักหนึ่งตัวนี่คือเรายืนปล่อย skill ได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าเลือดผมจะหมดว่ะ โอเค มีคนกดฮิวให้อยู่ เฮ้ย ตีป้อมไปก่อนนะ เฮ้ยคิวเลนคิวเลน คิวเลนมันจะมาอีกแล้วผลักเข้ากำแพงผลักไปดิ ไม่ให้ล้วงไม่ให้ล้วงไม่ให้ล้วงคิวเลนไม่ให้ล้วงครับ ไม่ให้ล้วงครับ ไม่ให้ล้วงหรอกคิวเลน เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ ตัวใหม่ วีล่าจะต่อปะล่ะวีล่าวีล่า วีล่าเรียบร้อยคิวเลนนะคิวเลน คิวเลนว่าไง โอ้โห คือตัวมันเก่งอยู่แล้วอะเออ เก่งไหมล่ะมันโดน buff มาต่างหากละ <laughs> ชิ้นต่อไปจะออกเป็นอากอนี่เลยนะ จะได้ลด cooldown แล้วก็ถึกมานิดๆหน่อย อันนี้ก็มาช่วยเพื่อนเก็บ object แต่ว่าที่จริงจะมาลาดแหละ แต่ว่า เป็นคนดีไม่ลาดดีกว่า <laughs> จึ๊บ ตันผลักเข้ากำแพง เรียบร้อยครับพี่น้อง ว่าไงคิวเลน บอกเลยว่าช็อตนี้โคตรสวย โคตรสวย เนาะ คือการ buff azzen'ka มาครั้งเนี่ย ผมคิดว่าการที่ทำให้ azzen'ka เป็นตัวชงใน teamfight ได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ mage ตัวนี้มันมีส่วนร่วมใน teamfight ได้มากขึ้นเว้ย แต่ผมก็ยังให้แค่ rank B อยู่ดี เพราะว่ามันเดินช้าแล้วมันก็ไม่มี skill หนี แต่นอกจากนั้นก็ถือว่า very good อยู่นะ มีผลักออกไม่ให้กันป้อมด้วย เอาคิวเลนจะมาล้วง คิวเลนว่าไง คิวเลน <laughs> เฮ้ย เกมนี้ก็ชนะไปอย่าง easy นะ เพราะว่าเรามีแท้งดี จริงๆ คือถ้าแท้งไม่ดีก็โดน assassin ฝั่งนู้นล้วงได้ง่ายอยู่นะ นี่ หน้าจอ MVP เปลี่ยน ถือว่าก็หล่อเท่ขึ้นนะผมว่า ไอ้หน้าจอ MVP เนี่ย อันนี้ตอนพื้นหลังรับของก็เปลี่ยนเหมือนกัน ว้าว สกอร์ 309 ก็ไม่ธรรมดานะ โอ้โห damage 36%เข้า fight ทุก fight บอกเลยว่าเกมนี้สุดจัด <laughs> สุดจริงเพราะว่าเรามีแท้งดีอย่างมาลอชไง สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีฮะ